บุฟเฟ่ต์หมูกระทะในอุดรเริ่มต้น 248 รวมน้ำ บรรยากาศดีริมหนองประจักษ์ ไลน์อาหารโคตรเยอะ วันนี้มาร้านปังปอนหมูกระทะ จะอยู่ริมหนองประจักษ์ค่ะ บอกเลยว่าวัตถุดิบเนื้อสัตว์เขาจะใช้เป็นของเบทาโกรและ CP หมดเลย คุณภาพสุดๆ บุฟเฟ่ต์จะมีราคา 248 และ 298 นะคะ เป็นราคาเน็ตแบบรวมน้ำแล้ว วันนี้เรากินเป็นราคา 298 ค่ะ พอสแกนสั่งอาหารเสร็จเราก็พุ่งตัวไปที่ไลน์อาหารก่อนเลย จะกรี๊ดมาก มีมาม่าเกาหลีด้วย หยิบสิคะ รออะไร และกิมจิโคตรเด็ดบอกเลย ตรงนี้คือรวมยำค่ะ ทั้งยำทะเล ยำหมูยอ ยำเส้นแก้ว ต่อด้วยมุมของทอด นักเก็ต ไส้กรอก ผักคอสก็สดใหม่ทุกวัน ผลไม้ทานเล่นก็มีค่ะ ตู้น้ำคือหยิบได้เลย รวมในโปรแล้ว คุ้มมาก ที่เด็ดคือเอแคร์ที่มาแล้วต้องลอง ไส้ครีมนัวเวอร์ ตักเสร็จก็มาย่างเนื้อกันฉ่ำๆค่ะ บอกเลยว่าหมูหมักเนื้อนุ่มมาก กินกับน้ำจิ้มของทางร้านโคตรเด็ด น้ำจิ้มอร่อย ต่อด้วยเนื้อเสือออสเตรเลียแทรกมันแบบฟินมากทุกคน ไหนจะเบคอน ปลาชิ้นโตๆ และอีกหลายอย่างเลย ทะเลก็มีเยอะค่ะ ทั้งกุ้งขาวสดไซส์ใหญ่เนื้อแน่นๆกรอบๆ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดที่โคตรแซ่บ ยังมีปลาหมึกสด หอยแมลงภู่ คือไซส์ใหญ่หมดเลยค่ะทุกคน ยังไม่หมด